นิทานอาเซินผู้ไขว่คว้าโอกาส ก็เป็นเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งนะฮะที่หนุ่มน้อยชื่ออาเซินเนี่ยอยู่ในประเทศจีนนะครับเราต้องการที่จะมีโอกาสมีชีวิตที่ดีกว่านี้ ก็อยากเดินทางไปหาโอกาสยังต่างประเทศนะครับแต่ในสมัยนั้นเนี่ยการเดินทางมีแค่แบบเดียวก็คือต้องนั่งเรือไปครับแล้วอาเซินเนี่ยก็ไม่มีเงินเนาะก็พยายามทำงานหนักหามรุ่งหามค่ำนะครับเพื่อเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งพอดีกับค่าโดยสารของตั๋วเรือพอดีพอดีเลยนะฮะก็ตัดสินใจใช้เงินก้อนเนี้ยเดินทางในเรือสำราญนะครับของบรรดาเศรษฐีนะครับแต่เขาเนี่ยซื้อตั๋วแบบถูกที่สุดเพื่อไปยังปลายทางก็คือประเทศสหรัฐอเมริกานะครับอาเซินก็วางแผนนะครับว่าการเดินทางเนี่ยต้องใช้เวลาถึง 7 วันด้วยกัน ก็เลยหาเงินอีกก้อนหนึ่งเล็กๆนะครับซื้อขนมปังไว้1แถวเพื่อประทังชีวิตระหว่างเดินทาง ปรากฏว่าพอขึ้นไปบนเรือแล้วนะครับอาเซินเนี่ยไม่ทำอะไรเลยจำศีลนะครับอยู่ในห้องนอนอย่างเดียว แล้วก็หิวเมื่อไหร่ก็พยายามกินขนมปัง1แผ่นนะครับแล้วก็ดื่มน้ำตามให้แบบไหว แล้วก็นอนอย่างเดียวเลยครับ ผ่านคืนที่ 1 ไป ผ่านวันที่ 2 ไป ผ่านวันที่ 3 ไปก็เรียกว่าพอไหวแต่ก็ทรมานมากๆนะครับจนกระทั่งวันที่ 4 ครับปัญหาเกิดและไม่ได้วางแผนเรื่องขนมปังขึ้นราครับ คราวนี้ถ้าอาเซินจะกินต่อเนี่ยก็มีสิทธิ์จะท้องเสียอาหารเป็นพิษนี่เรื่องใหญ่กว่าอีก ไม่รู้จะทำยังไงนะฮะวันที่ 4 ก็ทนครับกินแต่น้ำเปล่า ตื่นมาวันที่ 5 เริ่มจะไม่ไหวแล้วก็ยังทนกินน้ำเปล่าครับเข้าสู่วันที่ 6 อีกแค่ 2 วันจะถึงอเมริกาแล้วนะครับอาเซินไม่ไหวจริงๆครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยต้องการสารอาหารมากๆเลยนะครับอาเซินก็เลยตัดสินใจนะครับลงไปคุ้ยขยะในครัวที่มีอาหารเหลือๆจากบรรดาเศรษฐีนะครับที่กินหรูอยู่สบายเนี่ยเหลืออยู่ในถังขยะนะครับแล้วก็คุ้ยขยะกินรอดวันที่ 6 มาได้ครับจนกระทั่งวันสุดท้ายแล้วฮะเช้ามาเนี่ยจะถึงอเมริกาแล้วนะครับอาเซินก็ใช้แผนเดิมครับลงไปคุ้ยขยะเพื่อประทังชีวิตนะครับโชคไม่ดีเลยระหว่างที่กำลังคุ้ยขยะอยู่นะครับก็มีเจ้าหน้าที่ของเรือเนี่ยเดินเข้ามาได้ยินเสียงนะครับแล้วก็เปิดเข้าไปเห็นนะครับโอ้โหเท่านั้นแหละนะฮะเจ้าหน้าที่ก็เสียงดังเลยคุณทำอะไรอ่ะอาเซินก็รีบยกมือคุกเข่าแล้วก็ไหว้เลยนะครับว่าขอร้องแหละเขาเนี่ยไม่ได้อยากจะขโมยเลยนะอาหารพวกนี้ก็เป็นของเหลือๆทั้งนั้นเลยเขาแค่ต้องการจะมีชีวิตรอดไปหาโอกาสใหม่ในอเมริกานะครับทางเจ้าหน้าที่ก็เลยบอกขอดูตั๋วหน่อยอาเซินก็ควักตั๋วที่ถูกที่สุดเนี่ยที่เขาซื้อมาให้กับเจ้าหน้าที่ดูทันทีที่เจ้าหน้าที่เห็นตั๋วนะครับก็เปลี่ยนน้ำเสียงแล้วก็เปลี่ยนคำพูดเลยบอกว่าคุณท่านครับลุกขึ้นมาก่อนครับจริงๆแล้วตั๋วที่คุณท่านซื้อเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นแบบถูกที่สุดนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยคุณท่านสามารถใช้บริการทุกอย่างบนเรือสำราญนี้ได้ทานอาหารฟรีบุฟเฟ่ได้ทุกมื้อใช้ Facility สระว่ายน้ำฟิตเนสทุกอย่างที่เรือเนี่ยจัดเตรียมไว้ให้ได้หมดเลยนะครับคุณท่านแล้วทันทีที่เจ้าหน้าที่พูดจบเดินออกไปเรือก็ถึงฝั่งพอดีจบนิทานเรื่องนี้นะครับได้ตกผลึกอะไรจากนิทานเรื่องนี้นะครับจริงๆผมว่ามันก็เหมือนชีวิตคนเรานะครับหลายคนเนี่ยอยากประสบความสำเร็จเนาะตั้งเป้าหมายไว้เหมือนประเทศอเมริกา ไม่ได้หมายความทุกคนต้องไปประเทศนี้นะ หมายความว่าอาจจะเป็นเป้าหมายเรื่องรายได้ เป้าหมายเรื่องตำแหน่งหรือใด ๆ ก็ตามที่เราวางไว้ แล้วเราก็ลืมไปว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ในตั๋วชีวิตของเรานะครับที่จะเก็บเกี่ยวความสวยงามตลอดเส้นทางไปด้วย ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องใช้ชีวิตแบบโหยแบบอาเซินนะครับคืออดทุกอย่างพยายามกลั้นทุกอย่างแล้วรอวันที่เราประสบความสำเร็จอย่างเดียวนะฮะจริง ๆ แล้วเนี่ยเส้นทางสู่ความสำเร็จนะครับมันสวยงามตลอดเส้นทางแหละครับและเดี๋ยววันที่เราไปถึงความสำเร็จ ก็ค่อยไปเก็บเกี่ยวความสำเร็จหรือความสุขใหญ่ตรงนั้นอีกครั้งหนึ่งลองเอาไปปรับใช้ดูนะครับ เชื่อว่าทุกคนจะมีเส้นทางสู่ความสำเร็จที่สวยงามกว่าเดิม